โอ้ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง มาโท กอแจ่วเลยพี่น้อง จวด สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมู่ทุกคนมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวอ้วนฝั่งโขงคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความขี้ร้ายเนาะมื้อนี้ก็คือว่าอยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าพี่น้อง แต่ บ่าวอ้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมากิน อ่า มะพร้าวเนาะ ทางบ้านบ่าวอ้วนเอิ้นมาเอิ้น ทางบ้านบ่าวอ้วนเอิ้นว่ามะพร้าว English Coconut โอเค แต่ว่ามื้อนี้เราสิมากินนี่เนาะพี่น้องเนาะ กับแจ่วโอ้แจ่วก็ตำมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ย โอเคก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนสร้างคลิปต่อๆไปพี่น้อง เนาะ ของพระเอามาเมื่อวานพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังใหม่ยังสดอยู่เนาะ โอเคบ่าวอ้วนบ่าวอ้วนสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินมื้อนี้ เอาแต่ว่าลงมือเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มีแต่ มะพร้าวเนาะ โอเค โอเคเนาะบ่าวอ้วนสิ ปาดเนาะบาดเนาะ มีก็บ่อยากเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย ได้มาเนาะ ลองซิมซิมแจ่วก่อนพี่น้อง อืม สุดยอด สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ย แจ่วพูดพี่น้อง เบิดเท่านั้นความความแซ่บ อืม นี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ เอาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่เนาะ บ่อนสิกินให้เบิ่ง อืม คักๆ อืม อืม สุดยอดหลายพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง โธ่แจ่ว พี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นความคัก อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่ามื้อนี้ จังซี่พี่น้องเอ้ย ปาดดีพี่น้อง อู้ น้ำเข้าตาเลยพี่น้อง แฮงหลายพี่น้องเอ้ย มันเข้าตาเหมือนกัน เด้อพี่น้องเด้อ อืม มันสิออกเลยพี่น้อง อู้ อู้ สุดยอดเลยพี่น้อง มาโถ กินน้ำก่อนพี่น้อง หวานหวาน นี่พี่น้อง สุดยอดหลาย ก้อยแจ่วเลยพี่น้อง คักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสุดยอดหลาย แจ่วกับก้อยเลย แฮงนัวคักบาด อืม นี่บ่าวอ้วนกับจอเลยพี่น้อง บาดนี้สิกินนวลมาเนาะ และพ่อแม่พี่น้องติดตามชมไปนำกันเนาะ สิกินเบิดหรือบ่มื้อนี้ กินน้ำก่อน น้ำยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ทำสกินมื้อนี้ บวนไปผ่าก่อนพี่น้อง บวนไปผ่าก่อนเนาะ เนาะ บวนผ่ามาเลยเนาะ อืม โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อืม เนาะ ทำสกินบาดนี้ กินก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ จิพี่น้องเอ้ย โอ้โหโอ้โห นี่ สุดยอดหลาย อืม บ่าวอ้วนจิ้มก่อน นี่พี่น้อง นี่เนาะ อืม ครับ อืม <coughs> สมัครหน่อยหนึ่งพี่น้อง จวดๆ อ่ะ ซื้อย่างพี่น้อง เรียนอ่อนกินแซ่บๆ อ๋อ อุ้ย น้องเอ้ย ใส่เนาะ อืม ครับ ครับหลายพี่น้อง นอนพี่น้องเอ้ย กรอบ สุดยอด อุ้ย เบิดพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ ถือว่าท้ายสุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนสร้างคลิปต่อไปเนาะ แต่ว่า ถ้าว่าท่านใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ที่ว่ากินแบบ ของธรรมชาติพี่น้อง แบบบ่มีเลือดมียางเนาะ หาได้ง่าย และบ่มีการสิ้นเปลือง หยังเด้เนาะ โอเคเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิฝากเบิดเพียงส่ำนี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง โอเคเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โอ้ย ก่อนจากเอาอีกคำหนึ่งพี่น้อง ก่อนจาก โอเค พี่น้อง บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนสร้างคลิปต่อไปเนาะ ทางช่อง YouTube บ่าวอ้วนฝั่งโขง อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าพี่น้อง บ๊ายบาย